เริ่มแล้วครับผม API YOKO ENDURO ทีม สาม คน งานยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานของจังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ ผมต้อมกระชายดำเข้าไปนี้ทำการโปรโมท ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่มาก เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับ ยอดยอดเจไตลง ยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้ ตอนนี้มีมากกว่าแปดสิบชุดไปแล้วนะครับ ทีมสามคน แข่งไว้เลย ส่งสาย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่อลังการมากสำหรับปีนี้ ใหญ่ที่สุดแล้วครับสำหรับปีนี้ครับ ผมถือว่าใหญ่มาก ของจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการแข่งขัน API YOKO ENDURO ทีม สาม คน ยิ่งใหญ่ครับ ตอนนี้ทะลุเกือบไปร้อยกว่าทีมแล้วนะครับ เกือบร้อยทีมแล้วนะครับตอนนี้ สู้ๆนี่นะครับเราอยู่กับจิโร่รางน้ำนะครับ นะครับพี่น้องมากกว่านะครับจะหนึ่งร้อยทีมเข้าไปแล้วนะครับ งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ผมต้องกระชายดำนะครับได้รับคำสั่งจากโยโกซูเปอร์เซเว่นครับ ขอบล้ออย่างหนา สุดยอด ยิ่งใหญ่มากครับ <laughs> โอเค เยี่ยม ไปแล้วนะครับพี่น้อง เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ผมบอกเลยว่าจำนวนรถเยอะมาก อันนี้คือแข่งสามคนนะ งานใหญ่ เดี๋ยวไปเจอกันเนินมังกรโคโมโด รับประกันความมัน ปา โคโมโด นี่นะครับโคโมโด ตอนนี้นะครับโพสต์รถบรรทุกแก๊สมาแล้วนะครับเอาเถอะ ตอนนี้นะครับโพสต์รถบรรทุกแก๊สมาแล้ว
ไอ้นี่มันจะอยู่นะ
มาแล้วครับผม แค่พนมเราจะไปเจอกันที่เนินของคนโอเคอ่ะ เจอกันเจอกันไป
อ้าวแล้วหมอบักกี้เหรอ
ไป ไปก็ถึงเนินมึงนะเว้ย ไปก็ถึง
เทพมอนเทพมอนอย่างเมื่อกี้
สัญญาสัญญา ไปให้ถึงเจอกัน
หกโมงอะ
ถ้าบอกไปเผารถขว้าง
หกโมง
เออหาจะรอหิงไป มานะเว้ย
เดี๋ยวค่อยไปแล้วไปบอกก่อน
สวัสดีครับ สายปลาทุกทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่พวกท่านรอคอย หลังจากที่นอนบ่หลับเนาะบ่หลับมานอนกันเลย ตั้งแต่ทำคลิปออกไปนี่ นะครับก็ถือโอกาสนะครับทำคลิปไปเลยนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ API YOKO ENDURO ทีม สาม คนนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวขอพูดไปเลยเนาะ ระยะทางของพวกท่านเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลบวกลบนะครับ เส้นป่าลาย Enduro นะครับขอย้ำนะครับว่า เป็นลาย Enduro นะครับไม่ใช่ลาย hard เนอะทำความเข้าใจนะครับ ขอขอกล้องแพนไปหน่อยครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับผมสายป่าที่เดินทางเข้ามา บ่อน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับ สำหรับการแข่งขันนะครับ API YOKO ENDURO ทีม สาม คนสำหรับวันนี้นะครับ เส้นทาง Enduro เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด สาม พี ซี และมีเนินมังกร มังกรโคโมโดงานนี้มีอยู่สองเนินนะครับ เนินมังกรโคโมโด งานนี้มีสองเนินนะครับไม่มีทางหลบดันอย่างเดียว แล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรับผิดชอบในการถ่าย record นะครับพี่น้องที่ทำการดันขึ้นเนินนะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับก็การขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ขอบล้ออลูมิเนียมอย่างแข็งนะครับโยโกซูเปอร์เซเว่นนี่นะครับ นะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับ API Tech ครับ เดี๋ยวติดตามรับชมบรรยากาศด้านล่างครับผม อีกหนึ่งคนนะครับที่บอกว่า ฝีมือเนี่ยระดับพระกาละนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็บอกว่าเพื่อจะหูตัวก็ว่าเปิ้นขี่รถได้มีฝีมือมากนะครับเพราะว่าโอ้โห กินข้าวกินหวีกล้วย
เติมพลังครับเติมพลัง
ขอต้อนรับครับเทพแพ็ค เอีย สวัสดีครับผมวันนี้เทพแพ็คมาเที่ยวมาเที่ยว
วันนี้วันนี้อยากเจอเนินมังกรคอมโมโด ของต้อมกระชายดำมากเลยครับวันนี้
อ่าอ่าวันนี้นะครับเส้นทางป่า มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ กิโลบวกลบแต่ผมมาบอกเตอร์ว่าจะบวกลบขนาดไหน
ครับ
เป็นไปได้หมด แต่ว่ามีอยู่ทั้งหมด สาม พี ซี สาม พี ซี กับโคโมโด สองลูก ทีมนะครับ อันนี้กันแล้วเนาะคัดไม้เนาะยังกันแล้วเนาะเดี๋ยวขอจำเสื้อก่อน เสื้อสีอย่างเนี่ยสีสีลายนี่นะห้ามเปลี่ยนเนอะ
สีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าสนาม เสื้อลายสีไหน สีฟ้าแขนเหลืองเนาะอ๋อ บี ที
ระวังป้าครับ
ตามมา
ไอ้คำแบกไม่ออกมานะครับวันนี้นะครับ
ตามมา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  มา ผมเพิ่งเวลาท่านสามวินาที
รับประกันความบันเทิงครับ
ขอต้อนรับ
ทีมงาน
อินฟลูเอนเซอร์ครับของเมืองเชียงใหม่บ้านเรา
ครับ
ครับ
อันนี้มาบอกว่าเป็นคนดังขนาดละในเชียงใหม่
ครับที่
ไอโอเฮา
ที่เหลือเป็นคนเป็นคนทอดเนาะผมดังไฟ
วันนี้นายโอ
ครับ
เส้นทางทั้งหมดมีอยู่ ซาวกว่ากิโลมาใกล้ๆหน่อย เส้นทางมีอยู่ซาวกว่ากิโลบวกบวกลบ
ครับ ครับ
แต่ว่าเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางลายเอนดูโร
ครับ
ไปใจลาย hard
ครับ
ไอโอไปได้ แต่จะบอกไว้ก่อนว่า พี ซี ทั้งหมดมีอยู่สาม พี ซี
ครับ
พี ซี ติ๊กนะ
ครับ
สาม พี ซี เนินมังกรโคโมโดนั่งพอเคยขึ้นได้ยัง
ผมพอไลฟ์สดอยู่ครับ
อ่าวันนี้ถ้าจะได้เจอเนินมังกรโคโมโดผม ซึ่ง
มันมันคือไฮไลท์ของงานเลยไหมครับ
แนติก signature
ครับ
อ่า ที เค ดี โอลี่ครับ
ครับ
เอาจะมา
งานนี้เนินโคโมโดมีอยู่ฮือสองเนิน
สองเนิน
กูเตอร์จะมีเนินเดียวจะตายกันละ
อ่า
รอบนี้จะถึงสองเนิน
มีสองจัดด้วยช้ำๆเลย
โอบาแปะออกทีพี่ตะไหน
บะฮูครับ ผมผมยังบะฮูเลยไข่สมาร์ทคือผมมาเดียวเนี่ย
ไอ้ยาย โอบาแปะออกทีพี่ตะไหน
มันออกเปล่าเลย
เอ๊ะ
พอมันไปไม่ถึงก็เอาเดินแหลกก็พอกันนะ
เปิดปลามาตัวไว้ไอโอ อย่าอย่าถือขอเรียกปลามาเอา
มาเดี๋ยวนี้ผมเอารถมาสอง
เดินแหลกก็พอกัน
มีกันใหญ่ครับกันน้อย
เอาพีซีหนึ่งก็ได้ยัง
เอากันใหญ่ไปเอากันใหญ่ไป
ถ้าถ้าเอากันใหญ่ผมกลัวมันถึงกลวยอ่ะ
ฮะ
ผมกลัวมันถึงกลวยอ่ะ
จะมาแบกกันด้วยไป จะมาแบกข้าตัวเก่าไอ้โอจะจะมาแบกข้าตัวเก่า วันเดียวนี้
เนี่ยเนี่ยผมเอากันน้อยนั่นไปได้ก่อน
อย่าอย่าเอาไปจะมาตายเอากันใหญ่ไป
ไปเดี๋ยวไปเนาะ
เอากันใหญ่ไป
โอเคครับ
เดี๋ยวป้ากันเบอร์สองเก้าโอวาแปะ
เดี๋ยวป้ากันครับเบอร์สองเก้า
เนี่ ยครับมา
อ่า
อ่ะโอเค
โอเคครับเดี๋ยวป้ากันในสนามครับ
ติดตามรับชมความมันวันนี้ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
มาแล้วครับเทพดำดินแบงค์ท่าเรือ
วันนี้โอวาแปะแปลงล่าไปเหรอ
ครับวันนี้ผมเตรียมลาบมาแล้วเดี๋ยวจะไปไอผมผมจะไปเตลาบ
มาสามคนแล้วกัน
ที่ไหน
ที่เนินโคโมโดครับเนินที่สอง
อ่ามาสามคนก็ครบสามคนเข้าไปอ่านเลยไอ้หูเสียไว้นะ
เอาเนินหนึ่งก็พอละ เอาเนินหนึ่งก็พอละ
ครับผม
เดี๋ยวเนินสอง
โอเคครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนินสองถูหลากจะแตก
อ่า
เดี๋ยวป้ากัน
ป้ากันครับ